นะฮะเราจะคุยในเรื่องของ grammar เป็นหลัก โดยที่คุณครูเนี่ยจะพาไปอ่านหนังสือต่างๆนะครับ ซึ่งเล่มแรกที่ครูจะพาไปอ่านคือ Coronavirus a Book for Children นะของProfessor Graham Medley นะครับ โอ้ยไม่ต้องตรวจไม่เป็น เพราะว่าเราทำ social distancing เราอยู่บ้านปลอดเชื้อ เดี๋ยวเรามาดูว่าในนี้หนังสือเล่มนี้มีพูดถึง social distancing ด้วยนะครับ หน้าใคร อะไรคือติดติดดับดับ หน้าเรากระพริบเหรอฮะ ได้ฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูไปปิดบางโปรแกรมทิ้งก่อน อ๋อ เพราะว่าครูเปิด performance ไม่สุด อ่ะ ครูเปิดสุดละ เดี๋ยวมันน่าจะดีขึ้นนะ ดูต่อพวกเรา นี่คือหน้าตาหนังสือนะ นักเรียนไปโหลดหนังสือมาได้ในลิงก์ที่ครูส่งให้นะครับ มาดูเลยหน้าแรก เขาพูดถึง Coronavirus เดี๋ยวกติกาคุยกติกากันก่อน เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ แล้วนักเรียนช่วยครูด้วย ช่วยกันอ่านดีไหม จะได้รู้ไปด้วยกัน ช่วยกันอ่าน อ้าว ออสตินเข้ามาแล้ว ออสติน ออสตินเปิดหน้าทักทายเพื่อนหน่อย อย่าพึ่งคือ ฮะ ออสตินยังไม่พร้อมเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะสลับกันอ่านนะ คนละประโยคดีไหม แล้วเดี๋ยวครูก็จะอ่านเพิ่มให้นะฮะ เห็นยัง ชัดยัง เชิญ News แต่ดูเหมือนนักเรียนข้ามประโยคแรกไปเลยอ่ะ ประโยคแรก There is a new world a new word ยาถูกต้อง อ่ะ ครูแปลให้ There is a new word you might have heard ก็คือมันมีคำคำหนึ่งเนี่ยที่คุณน่าจะเคยได้ยินในช่วงนี้ ก็คือโควิดหรือว่า Coronavirus You might hear people talking about it or you might hear it on the news คุณน่าจะได้ยินจากการพูดคุยของผู้คน หรือคุณจะได้ยินมันผ่านทางข่าวใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้นักเรียนดูข่าวกันไหมฮะ news คำว่า new มาจากอะไรรู้ไหม NEWS มาจากอะไรรู้ไหมฮะ ไม่รู้เหรอ N คือ north ข้างบน E คือ east ตะวันออก W คือ west ตะวันตก S คือ south ข้างล่าง เพราะนั้น N E W W เนี่ย S เนี่ย ก็คือสิ่งที่มาจากทั่วทุกสารทิศ เราก็เรียกมันว่าข่าวนะฮะ ประโยคต่อไปใครจะอ่านเชิญเลย